อ้าวมาแล้วลูกพี่ใหญ่ เอาอะไรมาอีกบาทนี้ เอาให้ชมพี่น้อง วันนี้ว่าแกจะเอาอะไรมาบ้างผู้กองมีโต๊ะ โอ้โห
อ่ะที
งานราชงานหลวง
บึ้ง
ไม่เว้น เมืองพี่น้องเอ๋ย อะไรอีกเนี่ยผู้กอง
อะไร โอ้โหเขาเรียกอะไรเขาเรียกอะไรถาดถาดอะไร
แล้วอันนี้ล่ะไอ้
ถาดพานเงี้ย
ขานก็จะขายอือหือเอาอะไรมาอีกครับเพียบเลยทีนี้
โอ้ถานถานถาน ถาดถาด ถานเอามาใช้ถานเอามาใช้
อ่าฐานเอามาใช้ว่ากันนะครับไปเจอที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ย
โอ้โห อืม ดูดูตี
โอ้โห
อืมเนี่ย
อันนี้เขาเรียกว่าพาน
อืมถาดพานนะ
ถาดพาน
ใส่
ใส่พอเวลาร้อยพวงมาลัยหรืออะไรเกี่ยวกับงาน
อาหารใส่อะไรได้ ใส่อาหาร
สวยงามนะครับผมงานมงคลงานอะไรนะครับเอาไปทำเอาใบกล้วยมาวางแล้วก็จะใช้
ใช่ ใช่ครับ
ทำเกี่ยวกับการงานบุญ
ใช่งานบุญงานบุญ
งานมงคล นะครับได้หมดเลย
ใส่หัวหมูใส่อะไรแก้บนก็ได้นะ
อ่าใส่หัวหมูหัวหมูหรือว่าไก่หรืออะไรแก้บน
ใส่ไก่ใส่อะไรก็ ใช่ ใส่หมด
เอาแบบนี้นะครับ
อืม
น่าจะตอบโจทย์มากกว่า อ่างล้างหน้า
อืม
อ่างล้างหน้าบางทีนะ
เนี่ย
ไม่จำไม่ไม่ค่อยจำเป็นแต่ถ้าอย่างนี้นะครับ
มันไล่กันไปเป็น step ได้เลยนะตี
โอ้โห
ซ้อนซ้อนกันเป็นเป็นชุดบายศรีได้เลยอ่ะ
โอ้โหนี่ครับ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 
เออ ไหนอ่ะเล็กๆอยู่ไหน
เห็นไหมไอเดียของผู้กองมีโต๊ะนะครับ
อืม
จัดให้แล้วนะครับจัดให้ เอฟ ซี
เออ
สมาชิกนะครับ
ยังไงไหนเล็กสุดอยู่ไหนวะเนี่ย
ของเกษตรมีโต๊ะผู้กองมีโต๊ะร้านโต๊ะไม้ลุงทันจังหวัดชัยนาทครับโจ๊ะแน่นอน
อืมเห็นไหม ไล่ step ขึ้นไปเลยเป็นชุดบายศรีได้เลย
เนาะ
ชุดชุดชุดไหนครูครูไหว้ครูไงชุดอะไรนะ
ครับครับครับ ชุดไหว้ครูนะครับ
หรือ
เอาเนี่ยเขาเรียกว่าพาน
จะสั่งเจ็ดเจ็ดชั้นเราก็ทำได้
อ่าสั่งเจ็ดชั้นก็สามารถทำได้
อืม
อ่าพวกบายศรีนะครับเกี่ยวกับอ่าทำงานมงคลต่างๆนะครับ
ชุดบายศรี ใช่ใช่ใช่เราทำได้
จัดครับ ทุกครัวเรือนต้องมีนะครับผมของมงคลนะศาสนาพุทธของเรานะครับเนี่ยเกี่ยว
ใช่ใช่ใช่ วางได้เลยวาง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 เป็นชุดบายศรีได้เลยเนี่ยไล่
พิธีกรรมทางพุทธศาสนาของเรา นี่
step ขึ้นไปเลย
โอ้โหโจ้เลยครับ สวยงามครับ
สวยงามนะ
สวยงามมาก
<laughs> วางเตะก็อีก
โอ้ เอางี้แล้วกันครับ
อืม
เดี๋ยวให้ชมทีละชิ้นทีละชิ้นอ่าดูประมาณนี้
อืมอืมสวยงามสวยงามดูลวดลาย อืม
เดี๋ยวมีพานนะครับรอบนี้มีพานแล้วก็
นี่นี่นี่
นอกเหนือจากนั้นก็โอ้โหมีนี่
นี่นี่นี่อีกลายหนึ่งนี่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 ลายนี่สวย
มีลายสวยเข้มๆครับตัดลายสวยเลย
อืมอืมเห็นไหม ลายนี้เขาทำสวยมาก
เอาวางสวยๆเหล้าไหไก่ตัวหรืออะไรนะเขาว่ากันไปเนาะ
อืมหัวหมูหัวหมูแก้บน
อืมหัวหมูแก้บน
ใช่เป็นชุดไหว้ครู
อืมชุดไหว้ครูครับ นี่เลยเห็นไหม นี่ครับ อันนี้ก็คืองานดิบอยู่ครับงานที่เรายังไม่ได้ขัดเก็บรายละเอียดเลย
เดี๋ยวเราจะทาอีกเดี๋ยวเราจะทาครับ
นะครับ เราใช้อย่างนี้แต่ถ้า ราคานะครับผม ถ้าให้เราขัดทำสีให้ด้วย
เออ
นะครับตามขนาดตามไซส์
ใช่
ไซส์ละเอาเริ่มต้นเลยจากไซส์เล็กหน้าสามสิบเซนติเมตร
สามสิบ
อ่าสามสิบขัดขัดทำสีเลยผู้กองผู้กองเท่าไหร่ครับ
สามสิบ ทำสีเลยนะ
ครับ
ลูกละหน้าสามสิบนะลูกละพัน
ครับ ลูกละพัน
ครับ
ถูกมาก
อืมอืม
ลูกละพันเป็นงานกลึงครับ
ครับ
ลุงป้านาอาช่วยดูนะครับงานกลึงไม่มีนะครับหายากช่างกลึงตัวนี้หายากนะครับอันนี้เรา
ครับพันเดียว
โอ้โห กว่าจะเอาช่างคนนี้อยู่ได้นะครับ
เอาไปใส่
เนี่ยจ้างช่างเนี่ย
ผลไม้โชว์หรืออะไรโชว์ก็ได้เนี่ย
ครับผม
ใช่ผลไม้
นี่ผลไม้วาง
ใส่อาหารก็ได้นะใส่อาหารก็ได้นะครับเนี่ย
ใส่อาหารก็ได้เคลือบดีๆเนาะพวกเนาะ
ทำร้านอาหารเออใช่ครับ
ใช่ครับ เคลือบดีๆนะครับ
ได้ สวย
ลงแลกเกอร์ดีๆเนี่ยโจ๊ะแน่นอนนะครับ
อืม อืม
อ่าถ่านไม่ขายนะถ่านด้านบนเอาไปใช้ครับอืม
ทานไม่ขายทานไม่ขายไว้ใช้
อืมเหมือนว่าขายทุกอย่างนี่ <laughs> ไอ้ส่วนนี้ก็เป็นลูก
ลูกนั่งลูกนั่ง
ลูกนั่งแบบกลึงนะครับ
อืม
ไม้ไม้พลึกไม้จามจุรีคล้ากันเลยนะครับ
อ่าไม้ หน้าสิบสาม
หน้าสิบสามหน้าสิบสี่หน้าสิบห้าสิบหกสิบเจ็ดประมาณนี้นะครับ
อืม อืม
เริ่มต้นที่สิบสามนิ้วขึ้นไป
ใช่
นะครับ เดี๋ยวยังไงเราไปชม
เดี๋ยวเอาไปลง
อ่าตอนตอนลงดีกว่า
ตอนเอาไปลง
เพราะว่าตอนนี้เราเห็นได้แค่คร่าวๆนะครับผมอ่าประมาณนี้อ่าถ้าในสนพานสนใจพานนะแค่มีจำนวนจำกัดด้วยนะครับ
ใช่ อืมใช่ทำมาสิบใบ
อืม เอามาแค่สิบใบมาลองออเดอร์ดูว่า
อืมอืมตอบโจทย์ดีไหม
สามารถตอบโจทย์ได้ไหมนะครับ ผมลองดูครับหน้าสามสิบ สามสิบเซนติเมตรขึ้นไป
ใช่
สูงเท่าไหร่ครับผู้กองครับ
โอ้โหสูงใช่ไหม
ครับ
สูง สูงประมาณ ยี่สิบยี่สิบยี่ยี่สิบห้าเซนยี่สิบสี่เซนยี่สิบห้าเซน
อ่าสูงยี่สิบห้าเซนยี่สิบสี่เซน
อืม
นะครับ
ประมาณ
ตอบโจทย์ได้เลยครับ เชื่อว่าพานนะครับเป็นงานไม้งานกลึงนะครับ
หรือท่านใด หรือท่านใดอยากจะสั่งก็ได้สั่งให้เป็นชุดเก้าเก้าเก้าชิ้นที่ต่อกันขึ้นไปอ่ะ
เก้าชิ้น
เป็นชุดใบสีเขาอ่ะ
เก้าชิ้นอ่าครับผมเป็นฉัตรเป็นอะไรก็ว่ากันไป
ใช่
ใช่ครับ อย่างนั้นก็สนใจยังไงนะครับ
เป็นชุดเลย
ชอบแบบสไตล์ไหนส่งแบบมาให้ดู
อ่าเราทำได้
ขนาดและแบบนะครับ ผมส่งมาทางไลน์นะครับอ่าศูนย์
ทำได้หมด
ศูนย์แปดเก้าเก้าศูนย์สองสามสามหนึ่งเก้า
อืมใช่
นะครับผู้กองมีโต๊ะ นะครับผมสนใจ
ทำได้
add ไลน์เข้ามา
อืม
สอบถามโทรเข้ามาสอบถามขนาดเท่าไหร่ว่ากันไป
อืม
นะครับ ราคานะครับ พาราไม่แรงแน่นอนนะครับอืม
ไม่แรงแล้วลูกแค่ลูกละพันค่ากึ่งกันหลายบาทแล้วเนี่ย
อ่าเอาจริงๆแล้วแล้วชิ้นไม้เราล่ะใช่ไหมครับ
<laughs> ใช่ใช่ไหมเราเรา
วัตถุดิบเราอีกนะครับ
เออนี่ลูกละพันนะหน้าสามสิบนะหน้าสามสิบนะถ้าใหญ่ก็แพงขึ้นไป
อืมเป็นงานฝีมืออ่า อ่าถ้าอย่างนั้นถ้าหน้าใหญ่ก็เพิ่มอีกนิดหน่อยนะครับ ผมอาฝากครับผมฝากครับ
อืมอืมอืม
ครับสวัสดีครับ